สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับ Teacher ลัคนานะคะ ในวันนี้นะคะ Teacher ลัคนาจะมาสอนนักเรียนในรายวิชา วิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เรื่องใหม่นะคะ เราจะมาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะว่าในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาในส่วนใดไปบ้างนะคะ โอเค ในเรื่องแรกนะคะ การแก้ปัญหานะคะ ก็คือเป็นการหาวิธีนะคะ หรือการทำงานนั้นให้สำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้เหตุผลก็คือเป็นการคิดนะคะ และอธิบายความคิดออกมาเป็นแบบแผนนะคะ เป็นแผนงานนะคะ โดยแสดงวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นแบบลำดับขั้นตอนนะคะ เพื่อที่จะสามารถให้เราเนี่ยมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูสัญลักษณ์ที่ใช้ในการ แสดงขั้นตอนนะคะ อย่างแรกก็คือสัญลักษณ์รูปตัวนี้นะคะ รูปแรกก็คือนะคะ หมายถึง การเริ่มต้นนะคะ หรือสิ้นสุด การทำงานนะคะ หรือจบการทำงานนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นการตัดสินใจค่ะ หรือเป็นการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็น กระบวนการทำงานนะคะ หรือว่าอธิบายการทำงานนั่นเองนะคะ ต่อไป วงกลมตัวนี้นะคะ จะเป็นจุดเชื่อมต่อค่ะ นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ที่นักเรียนจะต้องจำได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไปนะคะ จะมีกระบวนการดังนี้นะคะ ที่เราเรียนไปแล้วจะมี2กระบวนการนะคะ ก็คือกระบวนการแรกก็คือการพิจารณาปัญหานะคะ มันเป็นยังไง ก็คือการที่เราเนี่ยค่ะทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็พิจารณาองค์ประกอบของปัญหาว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ การวางแผนการแก้ปัญหานะคะ ก็คือ ต่อไปค่ะ ขั้นที่ตอนที่2นะคะ จะเป็นการวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ ก็คือนะคะ การกำหนดขั้นตอนนะคะ วิธีการนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไปจนถึงเครื่องมือนะคะ และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ ว่าเราจะต้องมี อุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการกำหนดเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหาว่ามีลักษณะแบบไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี่คือการทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะเริ่มเรียนในส่วนของเนื้อหาต่อไปเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหลักการแก้ปัญหาโดยทั่วไปต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือหัวข้อที่3นะคะจะเป็นวิธีการแก้ปัญหานะคะ วิธีการแก้ปัญหาคืออะไรนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือการที่เราเนี่ยค่ะดำเนินการนะคะ แก้ปัญหาตามแนวทางที่เราวางไว้นั่นเอง เมื่อสักครู่เราวางแผนไปแล้วถูกไหมคะ ส่วนในวิธีของการแก้ปัญหาก็คือเป็นการแก้ปัญหาตามสิ่งที่เราวางแผนไว้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าพบว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ อันไหนที่มีความเหมาะสมมากกว่านะคะ เราก็อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ปัญหาได้นะคะ โดยวิธีการแก้ปัญหานะคะ อาจจะทำได้หลายวิธีค่ะ อย่างเช่นนะคะ วิธีที่1เลยนะคะ ก็คือการลองผิดลองถูกค่ะ การลองผิดลองถูกคืออะไรนะคะ การลองผิดลองถูกก็คือเป็นการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ ไม่มีความซับซ้อนค่ะ เช่น การเล่นเกมย้ายก้านไม้ขีดนะคะ การเล่นเกมตัวต่อนะคะ เกมคัดแยกกลุ่มของหนักเบานะคะ เกมต่อจิ๊กซอว์นะคะ การลองผิดลองถูกแบบนี้ค่ะ ก็คืออย่างเช่น เอาง่ายๆนะคะ จิ๊กซอว์นะคะนักเรียน สมมุติเนี่ย จิ๊กซอว์มันจะมีตัวต่อเนี่ยหลายตัวถูกไหม คราวนี้เราก็ต้องมาคัดเลือกดูว่าอันไหนที่น่าจะต่อเข้ากับบล็อกอันนี้ได้ ก็คือเป็นการลองเอา อันนู้นอันนี้มาใส่ดูนะคะ ลองผิดลองถูกไปนั่นเอง ถ้าเกิดเลือกไปโดนตัวที่ถูกต้องปุ๊บ มันก็จะสามารถเข้าไปในบล็อกของเราได้พอดีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะ ที่มีเหตุผลซึ่งกันและกัน เป็นการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยต้องมีข้อมูลพื้นฐานค่ะ ก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์นะคะ สรุปผลแล้วนำไปแก้ปัญหานะคะ ในส่วนของวิธีการนี้นะคะ ก็คือการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะ ไปแก้ปัญหานะคะมันจะต้องมีข้อมูลพื้นฐานให้เราก่อนนะคะ เพื่อที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ แล้วก็สรุปผลแล้วนำไปแก้ปัญหาได้นั่นเอง นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตรงนี้นะคะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าตัวเลขในช่องว่างหรือตัวเลขอะไร คือตัวเลขอะไรนะคะ ถ้าทุกแถวในแนวนอนและแนวตั้ง มีตัวเลข 1 2 3 4 โดย ตัวเลขในแต่ละแถวนะคะ ต้องบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 คราวนี้เนี่ยก็แสดงว่า ในแถวนี้บวกกันแล้วจะได้เท่ากับ 10 นะคะ 2 1บวก2บวก3บวก4ได้เท่ากับ 10 1บวก2บวก3บวก4ได้เท่ากับ 10 นะคะ คราวนี้เราก็จะต้องมาแก้ปัญหาโดยการหาตัวเลขอะค่ะมาใส่ในทั้งแนวนอนและแนวตั้ง โดยเมื่อบวกกันแล้วทั้งแนวนอนและแนวตั้งจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตดูว่า ในแต่ละแถวเนี่ยค่ะ ตัวเลขมันจะไม่ซ้ำกัน มาดูแถวนี้นะคะ 2 1 4 3พอมาถึงแนวตั้ง 2 1 4 3 ตัวเลขมันจะไม่ซ้ำกันนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เลข 4 เลข 1 เลข 3 เลข 2 มันจะไม่ซ้ำกันแล้วเห็นไหมคะ เลข 3 เลข 2 เลข 1 มันจะไม่ซ้ำกัน มาแนวนี้มันก็ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะ แล้วดูว่าสมมุติบรรทัดนี้ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 7 บวก 1 เท่ากับ 8 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ผลลัพธ์ได้ 10 เหมือนกัน ถูกต้องไหมคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ การใช้ความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการขจัดนะคะ เป็นการแก้ปัญหาโดยการหาความสัมพันธ์นะคะ ของข้อมูลให้มากที่สุดนะคะ และพยายามขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ จนได้คำตอบที่ถูกต้องหรือที่ต้องการนั่นเอง ก็คือเป็นการที่เราต้องมีการหาความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ โดยการที่แบบเหมือนประมาณว่าเราหาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลของเราอะค่ะ ให้มากที่สุด ส่วนอันไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องเราก็ตัดออกไปนั่นเองนะคะ นักเรียนไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างมีนักเรียน 3 คนค่ะ ชื่อมด โหน่ง แล้วก็หนุ่ยค่ะ แต่ละคนนะคะมีของอยู่ 2 อย่างนะคะ ที่ไม่ซ้ำกัน คือ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดาษวาดเขียน สีไม้ และกบเหลาดินสอนะคะ แต่ไม่ทราบว่าใครเนี่ยค่ะ เป็นเจ้าของสิ่งของอันไหนบ้างนั่นเองนะคะ และเราจะมีข้อมูลให้นักเรียนดังนี้ค่ะ นักเรียนดูในตารางนะ นะคะ จากข้อมูลนะคะ เขาบอกว่ามดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ แสดงว่ามดต้องไม่มียางลบใช่ไม่ใช่ แสดงว่าเนี่ยมดไม่มียางลบแล้ว แสดงว่าตัดออกไปได้เลย มดไม่มียางลบนะคะ ต่อไป โหน่งไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น ไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น แสดงว่าโหน่งน่าจะไม่มีไม้บรรทัดถูกไหมคะ มาดูที่โหน่งสิ นี่โหน่ง ก็กากบาทในช่องของโหน่งว่าไม่มีบรรทัดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หนุ่ยชอบใช้สีน้ำระบายสีภาพ หนุ่ยชอบใช้สีน้ำระบายสีภาพ แสดงว่าโหน่งน่าจะมีสีน้ำเป็นของตัวเองหรือเปล่าคะ นักเรียนคิดว่าเขามีสีน้ำนะคะ แต่ว่าในตัวเลือกอะค่ะ เขาบอกว่าสีไม้ แสดงว่าโหน่งจะมีสีไม้ไหม แสดงว่าโหน่งน่าจะไม่มีสีไม้ใช่ไหมคะ เราไปดูซิ โอเค โหน่งไม่มีสีไม้นี่ไง เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ หนุ่ยไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลย หนุ่ยไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลย แสดงว่าหนุ่ยน่าจะมีกบเหลาดินสออยู่แล้วไหม ไปดูสิคะ กบเหลาดินสอในของหนุ่ยมีไหมเอ่ย โอเค หนุ่ยมีกบเหลาดินสอแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ มดให้หนุ่ยยืมไม้บรรทัดขีดเส้น มดให้หนุ่ยยืมไม้บรรทัดขีดเส้น แสดงว่ามดจะต้องมีไม้บรรทัด แต่หนุ่ยไม่มีไม้บรรทัดถูกไหม มดมีไม้บรรทัดเห็นไหมคะ โอเค มดมีไม้บรรทัดนะ เขาให้หนุ่ยยืม แสดงว่าหนุ่ยไม่มีไม้บรรทัด ไม่มีไม้บรรทัดนะคะ เห็นไหม โอเค ต่อไปค่ะ โหน่งขอยืมสีไม้จากมด แสดงว่าโหน่งไม่มีสีไม้ แต่มดมีสีไม้ เอาไปดู มดมีสีไม้ไหม โอเค นี่ไง มดมีสีไม้ โหน่งไม่มีสีไม้ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ โหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบ โหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบ แสดงว่าโหน่งนะคะ มียางลบนะคะ โหน่งมียางลบ โอเค แสดงว่าโหน่งมียางลบ แต่คนอื่นเนี่ย มดกับหนุ่ยก็ไม่มียางลบ นี่นะคะ นักเรียนเห็นไหม อันไหนที่กากบาทคือสิ่งที่เขาไม่มีนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ผลลัพธ์แล้วว่า ใครมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั่นเอง เห็นไหม นี่คือลักษณะของการแก้ปัญหาโดยการขจัดนั่นเองนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ที่นะคะ ใช้การแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ที่ได้จากการใช้หลักการแก้ปัญหาเนี่ย ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่1เลยนะคะ ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ เมื่อเรารู้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วนะคะ ใช้หลักการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะสามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบได้นะคะ และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่2ก็คือ ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผลนะคะ กระบวนการแก้ปัญหานะคะ จะสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยค่ะ ใช้หาคำตอบเนี่ยค่ะ อย่างมีเหตุผลได้นะคะ ว่ามันเกิดจากอะไร มีมาจากไหน มีความสัมพันธ์กับอะไรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การแก้ปัญหาได้โดยมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะคะ ทำไมถึงมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดก็คือนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะแก้ปัญหานะคะ นักเรียนจะต้องมีการวิเคราะห์แล้วถูกไหมคะ หลังจากวิเคราะห์แล้วก็มีการวางแผนแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ค่ะ มันก็เลยมีข้อบกพร่องน้อย เพราะเราผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วนะคะ อาจจะมี ความผิดพลาดบ้างหรือบกพร่องบ้างนะคะ แต่ก็น้อยนะคะ กว่าที่เราแก้ปัญหาไปมั่วๆค่ะนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้โดยการที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่น่านับถือ น่าเชื่อถือค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่น่าเชื่อถือค่ะ และยอมรับได้นะคะ เมื่อสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนะคะ โดยใช้หลักการและเหตุผลนะคะ ก็คือ มันจะเป็นวิธีการแก้ปัญหา หลังจากที่เราแก้ปัญหาได้แล้วอะค่ะ แสดงว่า เราคิดวิเคราะห์มาหมดแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะ ก็จะมีความน่าเชื่อถือกว่าการที่เราแก้ปัญหาอย่างมั่วๆนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูเกมการแก้ปัญหาค่ะ การฝึกการแก้ปัญหานะคะ การใช้เกมนะคะ จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ใช้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่เราอาจจะยังไม่ต้องแก้ปัญหาจริงนะคะ เพียงแค่ฝึกจากเกมที่มีอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งมีทั้งเกมในลักษณะของสื่อต่างๆ หรือเกมคอมพิวเตอร์นะคะ ไปเลยนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานได้อย่างถูกต้องนะคะ ตามแนวทางการออกแบบโปรแกรมที่เขียนขึ้นนะคะ โดยในปัจจุบันนะคะ เรานำคอมพิวเตอร์นะคะมาช่วยในการทำงานหรือการแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆ ได้หลายวิธีเลยนะคะ เช่น ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ มาแก้ปัญหาด้านการคำนวณนะคะ การวาดภาพหรือการสื่อสารนะคะ แม้กระทั่งการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช้งานเองก็ได้นะคะ โดยการออกแบบโปรแกรมนะคะ จะต้องออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาให้ครบถ้วนทุกวิธีนะคะ หรือทุกกรณีนั่นเองนะคะ เช่น การพัฒนาโปรแกรมมาแก้ปัญหาการคำนวณพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยผู้ใช้นะคะสามารถป้อนข้อมูลความกว้าง กับความยาวเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นให้คอมพิวเตอร์นะคะ แจ้งพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมออกมานั่นเองนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ เป็นการสร้างโปรแกรมขึ้นมา เพื่อที่จะคำนวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยสิ่งที่ ผู้ใช้งานต้องป้อนเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ความกว้าง ความยาวนะคะ หลังจากป้อนข้อมูลเข้าไปแล้ว ก็จะทำการประมวลผลและแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีลักษณะการเขียนยังไงนะคะ ต่อไปค่ะ ในการออกแบบนะคะ โปรแกรมนะคะ จะต้องมีการรับข้อมูลทั้งสองค่าเก็บไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะคะ และก็มีการประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็จะต้องจัดเก็บผลลัพธ์ที่ได้ไว้ในหน่วยความจำเช่นกันค่ะ โดยนะคะจะกำหนดชื่อตัวแปรนะคะสำหรับแทนหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์เช่น L แทนค่าความยาวนะคะ ให้ W แทนค่าความกว้าง และให้ A แทนพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ก่อนอื่นที่เราจะมาทำความเข้าใจต่อ teacher อธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าคำว่าตัวแปรค่ะ ตัวแปรตัวนี้นะคะ ถ้าพูดภาษาง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือที่จัดเก็บข้อมูล ที่สำหรับจัดเก็บข้อมูล teacher เปรียบเทียบให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนก็อย่างเช่น teacher มีตะกร้านะคะ เปรียบเสมือนตะกร้า1ใบนะคะ ตัวแปรเนี่ย ตะกร้า1ใบเอาไว้ใส่ข้อมูลถูกไหม เอาไว้ใส่ของต่างๆถูกไหมคะ teacher มีตะกร้า L 1ใบนะคะ ตะกร้า W 1ใบนะคะ เอาไว้เก็บข้อมูลนะคะ เอาไว้เก็บของต่างๆนะคะ สมมติ teacher เนี่ยมีส้มนะคะ teacher มีส้ม ในตะกร้า L teacher เอาส้มเข้าไป 4 ผล ในตะกร้า W teacher เอาส้มเข้าไป 3 ผล หลังจากนั้น teacher ก็เอามันมารวมกันก็คือการประมวลผลนั่นเอง เอาตะกร้าเอาผลส้มทั้ง2ตะกร้านะคะ ในตะกร้า L กับตะกร้า W ทั้ง2ตะกร้ามารวมกัน เขาเรียกมันว่าการประมวลผล เอามารวมกันเสร็จปุ๊บจะได้ทั้งหมดกี่ผล เราก็เอาส้มทั้งหมดนะคะ ไปเก็บไว้ในตะกร้า A นะคะ โอเคไหม ตะกร้า W กับตะกร้า L ค่ะ อาจจะมีขนาดเล็ก สมมุตินะคะมันมีขนาดเล็ก ใส่ได้แค่ 3-4 ผล ใส่เข้าไปปุ๊บ แต่พอเรารวมกันแล้วค่ะ มันมีข้อมูลที่มากขึ้น หรือมีจำนวนผลมากขึ้น เราก็ต้องอาจจะต้องย้ายเราต้องย้ายไปไว้ในตะกร้า A ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น เพื่อจะเก็บข้อมูลของเราไว้ โอเคไหมคะ อันนี้คือเข้าใจแบบง่ายๆนะลูกนะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูต่อเลยนะคะเขาบอกว่าสำหรับการประมวลผลนะคะ เราสามารถเขียนออกมาเป็นขั้นตอนวิธีแบบตัวหนังสือแบบนี้ได้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือไปที่เริ่มต้นก่อน ขั้นตอนที่ 1 จะต้องเป็นการรับค่าความกว้างมาเก็บไว้ใน W รับค่าความยาวมาเก็บไว้ใน L นะคะ หลังจากรับค่ามาแล้วจะต้องมีการประมวลผลถูกไหมเราจะมีการคำนวณพื้นที่นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ A เท่ากับ W คูณด้วย L โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ เมื่อคำนวณประมวลผลเสร็จแล้ว ตอนนี้ค่าที่เราคูณกันแล้วค่ะ จะอยู่ในตัวแปร A แล้ว หลังจากนั้นแสดงพื้นที่ A ก็คือแสดงผลลัพธ์ใน A ออกมา แล้วก็จบการทำงานนั่นเอง โอเคไหมคะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะ เอาใหม่นะลูกอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มต้นเป็นการแสดงว่าเริ่มต้นการทำงาน จากนั้นรับความกว้างมาเก็บไว้ใน W นะคะ เรารับความกว้างมาเก็บไว้ใน W ก่อน นะคะ หลังจากนั้นรับความยาวมาเก็บไว้ใน L เมื่อรับค่าทั้งสองตัวเข้ามาแล้ว ถึงขั้นตอนการประมวลผล นะคะ ก็คือเป็นการคำนวณพื้นที่นั่นเอง จะต้องคำนวณโดยการ เอา W กับ L มาคูณกันนะคะ A จะได้เท่ากับ W คูณกับ L นะคะ ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณ W กับ L จะอยู่ในตัวแปร A แล้วนะคะ หลังจากนั้นแสดงพื้นที่ A ก็คือแสดงผลลัพธ์ที่ได้จาก A ออกมา ตัวอย่างเช่น Teacher รับความกว้างมา 3 อาจจะเขียนไม่สวยนะลูกนะ โอเค ต่อไปรับความยาวมาเก็บไว้ใน L ก็คือ 4 หลังจากนั้น A เท่ากับ 3 คูณด้วย 4 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยลูก ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ2ถูกไป12ถูกไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 12 นะคะ ตอนนี้ 12 จะอยู่ใน A แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราแสดงพื้นที่ A ผลลัพธ์ที่แสดงออกมาก็จะกลายเป็นเลข 12 โอเคไหมคะ เข้าใจไหมลูก พอจะเข้าใจไหมคะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ หรือการวาดภาพด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ จะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ โดยคอมพิวเตอร์สามารถวาดภาพลักษณะเดิมๆ ได้ตามที่เรากำหนดไว้ในโปรแกรมนะคะ และสามารถปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ หรือเล็กลงก็ได้ตามข้อมูลที่ป้อนเข้าไป ในหน่วยนำเข้าของคอมพิวเตอร์นะคะ คราวนี้โปรแกรมที่ใช้ในการทำกราฟิกนะคะ หรือคอมพิวเตอร์กราฟิก หรือใช้ในการวาดภาพก็ตัวอย่างเช่นโปรแกรม Paint เราสามารถเอามันมาวาดภาพได้ในเป็นรูปต่างๆได้นะคะ Illustrator นะคะ Adobe Illustrator นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบภาพกราฟิกนะคะ ต่อไปโปรแกรม Adobe Photoshop ค่ะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพ กราฟิกต่างๆ เช่นกันนะคะ ต่อไป คราวนี้เรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ ออกแบบการทำงานของโปรแกรมนะคะ เมื่อกี้เราลองออกแบบแล้วถูกไหม นะคะ โดยตอนนี้เขาบอกว่า นักเรียนออกแบบอัลกอริทึมให้คอมพิวเตอร์วาดเส้นไป เป็นระยะทาง x ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้รับเข้าทางหน่วยรับเข้า จากนั้นหันปากกา หรือเลี้ยวซ้ายเป็นมุม 90 องศาแล้วก็มีการทำซ้ำแบบนี้ 4 ครั้ง นะคะ เรามาดูว่าขั้นตอนการทำงานในการเขียนเป็นผังงานเนี่ยจะมีลักษณะยังไง โอเค คราวนี้ค่ะมาดู teacher อธิบายไปทีละตัวนะลูกนะ อันนี้ เริ่มต้น นะคะ เริ่มต้นเสร็จแล้วนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้จะเพิ่มมาจากครั้งที่แล้ว 1 ตัว จะมีลักษณะแบบ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ลักษณะตัวนี้จะเป็นการรับค่าระยะ x ก็คือเป็นรับค่าข้อมูลเข้ามานั่นเองนะคะ รับค่าข้อมูลแล้ว สมมุติ รับเข้ามา รับค่า x เข้ามานะคะ แล้วก็วางปากกา นะคะ หลังจากนั้น ลากเส้นตรงเป็นระยะทาง x สมมุติว่า teacher รับเลข 3 เข้ามา teacher ก็วาดเส้นตรง วาดเส้นตรงออกมาอย่างนี้ ระยะทาง x นะคะ เลี้ยวซ้าย 90 องศา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย 90 องศา แล้วเขาให้เราทำซ้ำๆแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 แล้วนะคะ เขาถามว่าครบ 4 ครั้งหรือยัง ถ้ายังก็กลับไปลากใหม่ให้ครบ 4 ครั้ง ถ้า ครบแล้วก็เงื่อนไขเป็นจริงก็จบการทำงาน ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3แล้วก็ลากมาครั้งที่ 4 ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหาไปแล้วนะคะ รวมไปถึงการออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เราได้รับความรู้ความเข้าใจไปบ้างแล้วถูกไหมคะ คราวนี้เนี่ยหลังจากนี้ teacher จะมีแบบทดสอบนะคะหลังเรียนนะคะ เพื่อที่จะเก็บคะแนนนะคะ ให้นักเรียนเป็นคะแนนเก็บนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ทดสอบว่านักเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นจำนวนทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โดยเป็นแบบทดสอบออนไลน์นะคะ teacher จะส่งลิงก์เข้าไปให้นะคะ เพื่อที่จะนักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ หลังจากทำเสร็จนะคะ นักเรียนสามารถกดดูคะแนนได้เลยค่ะว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องบอก teacher ก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อนักเรียนส่งคำตอบมาแล้วค่ะ teacher ก็จะได้รับข้อมูลแล้วนะคะว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ โอเคไหมคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะ ขอให้ทุกคนสอบผ่านทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ